โยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็น เยอะ สามท่าโยคะลดความอ้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ยืดขาไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกดึงหน้าท้องไปหาต้นขาค่ะ จับปลายเท้าค่ะ ถ้าใครไหวจับที่ ปลายเท้านะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่อยๆลดมือลงค่ะ วางศอกสองข้างลงไปค่ะ ยืดอกหลังตรง เกร็งหน้าท้องนะคะ เดี๋ยวเราจะยกขาสองข้างขึ้นนะคะ แล้วไขว้ขาค่ะ หนึ่ง สอง ใช้ท้องล่าง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ กลับข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ งอเข่าค่ะ ยืดอกหลังตรงเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะยืดขานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ แค่นี้ก็เหงื่อออกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออีกท่านึงค่ะ กลับมานั่งนะคะ ยืดหลังตรงค่ะ ยกแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปทางซ้ายค่ะ มือซ้ายวางด้านหลังสะโพก ข้อศอกสัดขัดเข่าซ้าย ยืดหลัง บิดตามองไปข้ามไหล่ซ้ายค่ะ ข้าง ข้างห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างค่ะ ยกแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางขวา มือขวาวางหลังสะโพกค่ะ มือซ้ายผลักเข่าขวา หายใจเข้ามองข้ามไหล่ขวาค่ะ บิดเวลาบิดใช้ เอ่อ ใช้ลำตัวในการบิด เปิดหน้าอก แล้วศีรษะค่อยบิดตามนะคะ มองข้ามไหล่ขวาไปค่ะ หายใจเข้า ยกแขนสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกวางแขนลงค่ะ เป็นยังไงกันนะคะ แค่สามท่าง่ายๆนะคะ หน้าท้องจะเริ่มสั่นนะคะ ท่านี้นะคะ ถ้าใครที่ทำแล้วยังไม่รู้สึกอะไรแนะนำให้ยกขาขึ้นสูงกว่าที่จะพาทำเมื่อกี้นิดนึงนะคะ จะช่วยให้เอ่อไขมันหน้าท้องได้ทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ